ณใจกลางป่าเขียวชอุ่มที่อัดแน่นไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และเสียงนกร้อง มีเจ้ากวางตัวหนึ่งที่เพื่อนๆเรียกว่าสายฟ้า เพราะมันวิ่งเร็วจนแทบไม่มีใครเห็น สายฟ้าคิดว่าตัวเองเป็นกวางที่เก่งกาจที่สุดในป่า แต่มันกลับมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจอยู่เรื่องหนึ่ง ทำไมเราต้องเป็นเหยื่อตลอดเลยนะ สายฟ้าบ่นพลางมองตัวเองในลำธารใสแจ๋ว ใบหน้าของมันแม้จะดูสง่างาม แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความเบื่อหน่าย จะหนีเสือทีไรขาก็ปวดทุกที ในระหว่างที่สายฟ้ากำลังคร่ำครวญอยู่นั้น มันได้ยินเสียงดังสะท้านป่า เจ้าเสือโคร่งตัวใหญ่กระโจนใส่เหยื่อของมันอย่างแม่นยำ ทุกอย่างดูน่าเกรงขามไปหมด ตั้งแต่แผงคอที่หนาทึบจนถึงเขี้ยวเล็บแหลมคมที่พร้อมจะขย้ำเหยื่อ สายฟ้าตัวสั่นเบาๆ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะมองด้วยความทึ่ง โอ้โห เสือมันเท่จริงๆแฮะ มันพึมพำ แล้วสายตาก็เป็นประกายเหมือนคนเจอแรงบันดาลใจครั้งใหญ่ เรานี่แหละจะเป็นเสือ เสือที่ล่าได้ทุกอย่าง ไม่ต้องหนีใครอีกแล้ว สายฟ้าประกาศกับตัวเองด้วยความมั่นใจเต็มร้อย ในรุ่งเช้าของวันใหม่ในป่า เจ้ากวางสายฟ้าตื่นขึ้นมา พร้อมกับพลังงานเต็มบวก มันเริ่มมองตัวเองในลำธารอีกครั้ง แต่คราวนี้ดวงตาเป็นประกายเหมือนฮีโร่กำลังออกปฏิบัติภารกิจสำคัญ เอาล่ะ ก้าวแรกของการเป็นเสือ เราต้องคำรามให้ดังก้องป่า สายฟ้าพูดกับตัวเองอย่างฮึกเหิม มันยืดตัวเต็มที่ สูดลมหายใจจนพุงป่อง แล้วปล่อยเสียงออกมา เมียว ทั้งป่าถึงกับเงียบกริบไปชั่วครู่ ก่อนจะได้ยินเสียงหัวเราะลั่น จากกระรอกตัวเล็กที่แอบดูอยู่บนต้นไม้ ฮ่าฮ่าฮ่า สายฟ้า นั่นคำรามหรอ ฟังดูเหมือนลูกแมวหิวข้าวมากกว่า กระรอกขำจนตัวสั่น สายฟ้าหน้าแดงด้วยความอาย แต่มันไม่ยอมแพ้ แค่เริ่มต้นเท่านั้น รอเดี๋ยวเถอะ เราจะทำให้ดีกว่านี้ หลังจากคำรามไม่สำเร็จ สายฟ้าตัดสินใจลองซุ่มโจมตีแทน มันมุดเข้าไปในพุ่มไม้สูง นึกท่าทางของเสือที่มันเคยเห็น เราต้องย่องเบาๆเหมือนเงา มันพึมพำกับตัวเองอย่างจริงจัง แต่เจ้ากวางดันลืมไปว่ามันมีเขายาวสองข้าง ขาของมันเกี่ยวกับกิ่งไม้ จนพุ่มไม้ทั้งแถบสั่นไหวราวกับมีแผ่นดินไหว อาก กิ่งไม้บ้าเอ้ย สายฟ้าพยายามแกะเขาออก แต่ก็ยิ่งดิ้น ยิ่งติดแน่นขึ้น จนเจ้ากระรอกตัวเดิมต้องเข้ามาช่วยแกะ สายฟ้า บางทีเธออาจจะต้องคิดแผนใหม่แล้วล่ะ ในที่สุดหลังจากทั้งคำรามพลาดและซุ่มโจมตีล้มเหลว สายฟ้าก็นั่งหมดแรงใต้ต้นไม้ ทำไมเป็นเสือมันยากแบบนี้นะ มันบ่นพลางถอนหายใจ แต่เพียงครู่เดียวมันก็กำหมัดเราจะไม่ยอมแพ้ กวางสายฟ้าจะต้องเป็นเสือที่เจ๋งที่สุดในป่า รุ่งเช้าอีกวัน เจ้ากวางสายฟ้าตื่นขึ้นมาพร้อมกับแผนใหม่ในหัว ถ้าจะเป็นเสือก็ต้องดูเหมือนเสือ มันพูดอย่างมั่นใจ พลางมองไปรอบๆ หาวัสดุมาทำชุดปลอมตัว สายฟ้าเริ่มเก็บใบไม้สีส้มจากต้นไม้ที่ร่วงหล่น แล้วใช้โคลนเหนียวๆ มาทาตัวให้เกิดลวดลายเหมือนเสือ มันเดินวนรอบลำธารแล้วส่องดูเงาของตัวเองด้วยความภาคภูมิใจ ว้าว ดูเราเหมือนเสือเลย เจ๋งสุดๆไปเลย สายฟ้าออกเดินอวดโฉมในป่าด้วยความมั่นใจสุดๆ ทุกย่างก้าวของมันเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ แต่สัตว์ทั้งหลายในป่าที่เห็นกลับมีปฏิกิริยาตรงกันข้าม สายฟ้า เธอไปเล่นอะไรมาเนี่ย เจ้ากระรอกหัวเราะจนกลิ้งลงจากกิ่งไม้ นี่เธอทาตัวด้วยโคลนเหรอ ฉันนึกว่าโดนฝูงแมลงเล่นงาน เจ้านกหัวขวานที่บินผ่านพูดขึ้น สายฟ้าหยุดเดิน มันหันมามองตัวเองอีกครั้ง มันเห็นว่าโคลนที่ทาไว้เริ่มแห้งและหลุดลอกออกมาเป็นแผ่นๆ เผยให้เห็นลายกวางตัวเดิมใต้โคลน โอ๊ย ไม่เห็นเหมือนเสือเลย สายฟ้าพูดพลางกระทืบเท้าด้วยความหงุดหงิด แต่สายฟ้ายังไม่หมดหวัง มันลองเดินแบบนักล่า พยายามทำหน้าขึงขังพร้อมจะคำราม เพื่อให้ดูน่าเกรงขาม แต่ดูเหมือนจะไม่ช่วยอะไรเลย เพราะมันยิ่งพยายามเดินอย่างสง่างามเท่าไหร่ ขากวางที่เรียวยาวก็ดูตลกมากขึ้นเท่านั้น กระรอกที่ดูอยู่จากด้านข้าง ถึงกับหัวเราะจนปวดท้อง สายฟ้า ฉันว่าเธออยากเป็นเสือจริงๆ เธออาจจะต้องฝึกอีกนานนะ สายฟ้ากลับบ้านในสภาพที่เปื้อนโคลนเต็มตัว และหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถาม หรือว่าเราจะไม่มีวันเป็นเสือได้เลย แต่ถึงจะท้อแค่ไหน สายฟ้าก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจ มันนั่งคิดแผนใหม่จนดึกดื่น พร้อมกับตั้งปณิธานแน่วแน่ว่า พรุ่งนี้เราต้องสำเร็จแน่ๆ ในเช้าวันใหม่ที่อากาศสดใส กวางสายฟ้าตื่นขึ้นมาพร้อมความมุ่งมั่นอีกครั้ง มันสูดลมหายใจลึกและพูดกับตัวเองในกระจกน้ำของลำธาร การเป็นเสือไม่ง่าย แต่เราไม่ใช่กวางธรรมดา เราคือกวางสายฟ้า มันลุกขึ้นอย่างสง่างาม และเริ่มฝึกซุ่มโจมตีอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ เราไม่ต้องเลียนแบบทุกอย่างของเสือหรอก สิ่งที่เราเก่งที่สุดคือความเร็ว ถ้าเราประสานความเร็วเข้ากับการล่า อาจจะ work ก็ได้ ขณะนั้นเอง สายฟ้าก็สังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติ เสือจริงตัวใหญ่กำลังย่องซุ่มโจมตีกวางตัวอื่นที่อยู่ไม่ไกล กวางตัวนั้นไม่ทันรู้ตัวเลยว่ากำลังตกอยู่ในอันตราย สายฟ้าใจเต้นรัวๆ มันมองดูสถานการณ์ด้วยความกังวล เราจะทำยังไงดี ถ้าเราวิ่งเร็วพอ บางทีอาจจะช่วยเพื่อนได้ ทันใดนั้น สายฟ้าก็พุ่งตัวออกไปด้วยความเร็วแสง มันวิ่งวนรอบเสือจนเกิดฝุ่นตลบ เสือพยายามจ้องหาเป้าหมาย แต่กลับเจอความว่างเปล่า สายฟ้าฉลาดที่พอจะใช้ความเร็วของมัน หลอกล่อเสือจนในที่สุด เสือก็ล้มเลิกความตั้งใจและเดินจากไป โอ้โห สายฟ้า เธอทำได้ยังไงกัน กวางตัวที่รอดตายพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ก็แค่เราใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์ สายฟ้าตอบพร้อมรอยยิ้มที่ภูมิใจในตัวเอง สัตว์ในป่าที่เห็นเหตุการณ์ต่างพากันชื่นชม กวางสายฟ้าไม่ต้องเป็นเสือก็กล้าหาญได้ กระรอกพูดพร้อมตบมือ เช้าวันใหม่มาเยือนพร้อมแสงแดดอ่อนๆ ส่องสอดผ่านใบไม้ที่เรียงราย สายฟ้าตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่ต่างออกไป มันไม่ต้องการเป็นเสืออีกต่อไป แต่ในวันนี้มันตัดสินใจที่จะเป็นตัวของตัวเองที่ดีที่สุด เราไม่ต้องเป็นเสือก็ได้ เราจะเป็นกวางสายฟ้าที่ฉลาดและกล้าหาญ มันพูดกับตัวเองพร้อมกับยืดตัวด้วยความมั่นใจ น้ำมนต์วิเศษ ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา มีตำนานเล่าขานถึงน้ำมนต์วิเศษที่ไหลซึมออกมาจากยอดเขาสูงที่สุดในป่า น้ำมนต์นี้ไม่เพียงช่วยรักษาทุกโรค แต่ยังทำให้คนที่ดื่มมีพละกำลังเหลือล้น และอายุยืน เด็กหนุ่มชื่อภูผา ผู้รักการผจญภัย ได้ยินตำนานนี้จากปู่ของเขา ทุกครั้งที่ปู่เล่าถึงความยากลำบากของผู้กล้า ที่เคยเดินทางขึ้นยอดเขา ภูผาจะรู้สึกยิ่งท้าทาย คืนหนึ่ง ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องสว่าง ปู่ของภูผาเอ่ยขึ้นว่า ภูผาเอ๋ย เจ้ายังไม่พร้อมหรอก ยอดเขานั้นเต็มไปด้วยสิ่งลวงตาและอันตราย เจ้าอย่าได้คิดไปเลย แต่ในใจของภูผา เขาได้ตัดสินใจแล้ว เขาจะพิสูจน์ว่าตัวเองคู่ควรกับตำนานนี้ การเดินทางเริ่มขึ้น ภูผาเตรียมอาหาร น้ำดื่มและอาวุธเล็กน้อย เขาเดินผ่านป่าเขียวที่เต็มไปด้วยเสียงนกร้อง และกลิ่นหอมของดอกไม้ป่า ในระหว่างทาง เขาเจอกวางทองตัวหนึ่ง ที่ดูเหมือนหลงทางอยู่ในพุ่มไม้ เจ้าจะไปไหนหรือ มนุษย์น้อย กวางพูดได้ ภูผาตกใจแทบปล่อยของในมือ แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาจึงตอบไปว่า ข้าจะไปหาน้ำมนต์วิเศษจากยอดเขา กวางหัวเราะเบาๆแล้วกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น ข้าจะช่วยพาเจ้าไป แต่เจ้าต้องช่วยข้าด้วย ภูผาตอบรับโดยไม่ลังเล และภารกิจแรกก็เริ่มขึ้น เขาต้องช่วยกวางหายอดหญ้าเงินที่ซ่อนอยู่ในถ้ำมืด ถ้ำที่กวางพาภูผาไปเต็มไปด้วยความลึกลับ ผนังถ้ำส่องแสงระยิบระยับด้วยผลึกแร่หลากสี แต่ทางเดินกลับแคบและวกวน ขณะกำลังหายอดหญ้าเงิน ภูผาพบกับอสรพิษหิน ตัวใหญ่ยักษ์ที่เฝ้าปากทางเข้าห้องลับ กวางกระซิบเตือน อสรพิษนี้ไม่โจมตีเรา ถ้าเราไม่ทำร้ายมัน แต่เจ้าต้องผ่านไปอย่างเงียบเชียบที่สุด ภูผาเดินอย่างระมัดระวัง แต่แล้วเท้าเผลอเหยียบเศษหินจนเกิดเสียงดัง อสรพิษตื่นขึ้น และแผ่แม่เบี้ยออกมา ด้วยไหวพริบ ภูผาใช้ไฟฉายเล็กๆที่ติดตัวมา กระพริบแสงใส่ตาของงู ทำให้งูชะงัก และเขารีบคว้าหญ้าเงินหนีออกมาได้ทัน หลังจากมอบยอดหญ้าเงินให้กวางทอง พวกเขาเดินทางต่อจนถึงยอดเขาสูงสุด สถานที่ที่มีน้ำมนต์วิเศษไหลออกมาจากซอกหิน ภาพเบื้องหน้าคือแอ่งน้ำใสสะอาดที่เปล่งประกายราวกับคริสตัล ภูผากำลังจะตักน้ำ แต่ทันใดนั้นเงาสีดำก็ปรากฏขึ้น มันคือยักษ์ภูเขา ผู้พิทักษ์น้ำมนต์ เจ้าต้องพิสูจน์ตนก่อน ถึงจะได้ครอบครองน้ำมนต์นี้ ยักษ์ทดสอบภูผาด้วยปริศนาสามข้อ และภูผาตอบได้ถูกทุกข้อด้วยความฉลาดและความซื่อสัตย์ เมื่อได้ครอบครองน้ำมนต์ ภูผารีบกลับไปยังหมู่บ้านของเขา เพื่อช่วยปู่ที่ป่วยหนัก แต่เมื่อเขามาถึงก็ต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งใหญ่ ชาวบ้านมากมายที่ได้ยินเรื่องน้ำมนต์มารอเขาอยู่ พวกเขาเจ็บป่วยและหวังให้เขาแบ่งน้ำมนต์ให้ ภูผาเลือกใช้เพียงหยดน้ำเล็กๆจากน้ำมนต์เพื่อผสมกับน้ำในหมู่บ้าน ทำให้ทุกคนได้ประโยชน์จากมัน น้ำมนต์ไม่ใช่แค่เพื่อคนคนเดียว แต่เพื่อแบ่งปันให้กับทุกคน